กมนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ยังจะมีเกมต่อ นะฮะที่ไปอีกนะฮะเกมต่อที่ไปอีกเนี่ย จะเป็นเรื่องของส่วนตัวอุ๊งอิ๊ง นะครับอย่างที่ หลวงปู่พุทธอิสระท่านพูดเนี่ยที่ท่านเขียนมาในโพสต์นะฮะก็ถูกขั้นนะตอนนี้แต่ไม่ใช่เจ้าใดเจ้าหนึ่ง นะฮะทุกเจ้าสหบรรดา มุ่งหน้า เข้าสู่การ จัดหนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องกฐินใหญ่นะฮะที่จะไปลงอุ๊งอิ๊ง ซึ่งจะถูกตรวจสอบจากทุกฝ่ายเล่นงานจากทุกฝ่ายหลังจากมีการตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วเสร็จ
ไม่ชอบค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาจากผลโหวตของประชาชนเป็นคนเลือก
ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเขาอายุยังน้อยยังเด็กอยู่
เฉยๆครับยังไงอะผมว่าเขายังเด็กไป เดินตามหลังพ่อเขาอยู่ตลอดอะ
ก็ยังไม่ตัดสินละกัน คือการเมืองมันต้องไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวค่ะ ก็อยากเห็นอะไรใหม่ๆ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพ่อลูกชินวัตรเนี่ยอยากจะแจกครับ นะอยากจะแจกเพราะอะไรเพราะถึงเวลาอีก4 ปีข้างหน้าเราไม่ต้องไปลงทุน ในการหาเสียงมากเราก็ใช้เงินภาษีนะครับโปรยแจกคนยากคนจนไปเลยครับ ยังไงไงเขาไม่นึกถึงเพื่อไทยเขานึกถึงเงิน 10,000 บาท นะพ่อลูกคู่นี้ทั้งทักษิณทั้งอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมเชื่อเลย มีวิธีการคิดอย่างเงี้ย คือหาเสียงโดยใช้เงินภาษีเงินงบประมาณเงินกู้ หรือเงินที่เขาเรียกอะไร มาจากรัฐวิสาหกิจคือไม่ใช่เงินตัวเองอะสบายเลยจ่ายไป500,000 ล้านเนี่ยถึงอีก4 ปีข้างหน้า ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเลยครับในเรื่องการหาเสียงเพราะอะไร เพราะเราแจกไปแล้วคนละหมื่น และเป็นการแจกที่แบบหนึ่งไม่ใช่เงินของตัวเอง สองไม่ผิดกฎหมายสบายเลยครับ นะถือเป็นการเอาเปรียบกันในระบอบประชาธิปไตยเพราะอีก4 ปีข้างหน้า ถ้า พรรคของทักษิณกับอุ๊งอิ๊งผมไม่อยากว่าพรรคของเศรษฐานะเพราะเศรษฐาเนี่ยดูแล้วมันก็แค่นอมินีหรือหุ่นเชิดแค่นั้น ถึงแม้เศรษฐาจะมีความรู้ความสามารถแต่ผมเชื่อแหละครับ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองทำอะไรก็ต้องฟังสคริปต์จากสองพ่อลูกนี้แหละ หรือคนใกล้ตัวทักษิณ 100% นะสังคมมองแบบนั้น เพราะฉะนั้นไอ้พรรคเพื่อไทยก็คือพรรคครอบครัวชินวัตร นะพ่อเป็นนายกเสร็จก็น้องสาวน้องสาวเสร็จก็มาน้องเขยมานอมินีสมัครสุนทรเวชก็นอมินีเศรษฐาทวีสิน แต่เจ้าของพรรคตัวจริงก็คือทักษิณกับลูกสาวเขาตอนนี้ก็รอลูกสาวแต่พอลูกสาวเสร็จ ก็อาจจะมาหลานชายต่อ นะเพราะพรรคนี้เราก็คงจะคาดหวังอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพรรคครอบครัวก็แล้วแต่ว่าเจ้าของพรรคจะว่าอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่ว่าจะแจกทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วก็คงจะไม่แจก เพราะเหตุผลง่ายๆไม่มีเงินแจก และอันที่สองพรรคร่วมรัฐบาลผมดูแล้วเขาไม่น่าจะเอาด้วย แต่เขาไม่ได้พูดตรงๆหรือที่เรียกว่าลอยแพแต่ลึกๆเท่าที่ผมทราบเขาไม่เอาด้วยล่ะ
อาถรรพ์ไม่มี มันเป็นเรื่องของกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือไม่ใช่เวรกรรม
เวรกรรมงี้เหรอฮะ
กรรมคือการกระทำ
อ่าฮะ
กรรมที่แปลว่า verb นะคะ การกระทำ action นะคะ
อ่าฮะ
การกระทำแบบเดิมย่อมได้ผลแบบเดิม
อุ๊งอิ๊งเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะมาก ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมหรือท่านไม่รู้ถ้าท่านไม่รู้ผมบอกก็ได้ว่า เดิมทีไม่ใช่อุ๊งอิ๊งเดิมทีเนี่ยเป็นคุณชัยเกษมแต่เกิดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา ตัดสินใจเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานเนี่ยทะเลาะกันหนักเลย จนท่านทักษิณตัดสินใจว่าให้อุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับไปหาแม่ พูดกับแม่เองว่าตัวเองอยากเป็น เพราะฉะนั้นแล้วภาพที่เห็นในการถ่ายรูปและเห็นคุณหญิงอ้อนั้นตาบวมร้องไห้นั้น หลายคนบอกร้องไห้เพราะความดีใจผมว่าคนเป็นแม่น่าจะร้องไห้ด้วยความเสียใจมากกว่าเพราะว่าไม่มีใครรู้จักทักษิณชินวัตรดีเท่าคุณหญิงพจมานอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วคุณทักษิณชินวัตรวันนี้เนี่ยต้องรับเวรรับกรรมละ เพราะว่าตัวเองเอาลูกสาวซึ่งเป็นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมาเล่น ตัวเองต้องสร้างเครือข่ายออกมาปกป้องลูกสาวปัญหาต่างๆเนี่ยที่รอลูกสาวอยู่ เต็มไปหมด ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของแง่มุมทางกฎหมายต่างๆมีคนติดคุกแทนทักษิณเยอะมาก แล้วก็แต่ละคนจะทำงานให้ทักษิณทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ทักษิณวันนี้กำลังประสบปัญหาก็คือว่า เวรกรรมตามทันไปละ เพราะจะปกป้องลูกยังไง การใช้นอมินีตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ว่า สมัยนั้นทักษิณใช้สมัครสุนทรเวชเป็นนอมินี เผอิญ ก็เข้าใจว่าสมัครคงจะฟังคำพูดทักษิณก็ปรากฏว่าสมัคร มีความเป็นอิสระของตัวเอง ไม่ฟังทักษิณทุกเรื่อง และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำไมทักษิณถึงไม่เอาชัยเกษม เพราะว่าทักษิณไม่ไว้ใจใคร ต้องลูกสาวตัวเดียวและเผอิญลูกสาวเป็นไพ่ใบสุดท้าย ผมบอกให้รู้ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะว่า อีกสักพักหนึ่งพอคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ผมเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับท่านผู้ชมและประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยตัวผมเอง แต่ผมไม่บอกกันแล้วกันว่าเรื่องอะไร เรื่องใหญ่เทียมฟ้า นะฮะ เขาถึงบอกว่าลูกผู้ชาย10 ปีล้างแค้นก็ไม่สายเกินไป
แต่ดวงลูกสาวของเขาคนนั้นมีดิถีธาตุไฟก็จริง แต่ปีพ.ศ.
2568 จะเจอปรปักษ์ในฐานดวงอย่างรุนแรง ตามโหราศาสตร์จีนเรียกว่า เอียง จี ซิง ขาน มะเสง วอก เพราะเดือนเกิดของลูกสาวเขาคนนั้น เกิดเดือนวอก ปีเกิดเป็นปีขาน ปี 2568 เป็นปีมะเสง สามนักษัตรนี้เจอกันเรียกว่า เอียง จี ซิง จะเป็นปรปักษ์ที่รุนแรงมาก และวันที่โหวตนายกวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เป็นวันธาตุน้ำ ทั้งน้ำบนน้ำล่าง มาดับธาตุไฟของลูกสาวเขาคนนั้น แถมเดือนสิงหาคมยังเป็นเดือนอริกับปีขานอีก วันที่โหวตนายกเปรียบเสมือนวันตอกเสาเข็ม ถ้าวันที่โหวตเป็นอริกับเจ้าชะตาจึงต้องระวัง เพราะเกรงว่าการตอกเสาเข็ม เสาเข็มอาจจะหักกลาง ทำให้ฐานไม่แข็งแรง เมื่อเสาเข็มไม่แข็งแรง บ้านที่สร้างก็มีโอกาสพังก่อนกำหนดได้เหมือนกัน นับจากวันนี้เป็นต้นไปพรรคของเขาคนนั้นอาจจะพังเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อดวงผู้นำประเทศไม่ดี การบริหารงานต่างๆ ก็จะไม่เป็นไปตามที่หวัง มีโอกาสผิดพลาดเยอะ ถึงแม้ว่าผู้นำประเทศคนใหม่นี้จะมีที่ปรึกษาที่ผ่านการเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว วงเล็บผู้เป็นพ่อ แต่ดวงของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ดวงก็ไม่ดีเช่นกัน จึงอาจจะมีการคิดผิดทำผิดโดยสุจริต ตามสไตล์ที่คนตระกูลนี้ชอบใช้ ในเมื่อดวงผู้นำประเทศไม่ดี จึงยากที่จะทำให้บ้านเมืองเจริญได้ กรรมจะตกอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน บ้านเมืองไม่ใช่ของเด็กเล่น แต่คงเป็นกรรมของประชาชนที่ได้เด็กอ่อนหัดมาสร้างบ้าน คนในตระกูลคงปลื้มใจที่ลูกสาวได้เป็นผู้นำ แต่ประชาชนคงกลุ้มใจที่ได้ผู้นำหัดเดิน คาดว่าตลาดหุ้นคงแตกตื่นตกใจกันไม่มากก็น้อย ถึงแม้ว่าฐานะทางบ้านของผู้นำมีเงินมากมาย แต่ผู้นำไม่ได้เอาเงินทางบ้านมาแจกประชาชน มันเป็นเงินของประเทศ มันเป็นเงินของประชาชนทั้งนั้น สงสารนักการเมืองหัวงอกหัวดำ เพราะเวลาเจอผู้นำหัดเดิน ถ้าไม่ยกมือไหว้ก็ต้องยืนกอกระดุมกันเป็นแถว คาดว่าผู้นำฝึกหัดจะอยู่ไม่ครบวาระ ถ้าไม่ถูกพรรคร่วมรัฐบาลปฏิวัติด้วยการถอนตัวออกจากพรรค ก็มีโอกาสที่จะถูกปฏิวัติจากทหาร และตามดวงของผู้นำหัดเดิน อาจจะต้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในคุก หรือไม่งั้นก็อาจจะมีญาติผู้ใหญ่หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอีกรอบก็เป็นไปได้ ขออย่าให้มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย ถือว่าโชคดีที่สุด เพราะถ้ามีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยคราวนี้น่าจะไม่ใช่ป่วยทิพย์ แต่อาจจะป่วยอย่างหนัก อาจถึงกับชีวิตก็เป็นไปได้ ดวงของผู้นำหัดเดินต้องระวังไปถึงปี 2571 แต่ดวงของผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาถนนชีวิตเดินธาตุน้ำมาดับธาตุไฟ 20 ปี เกรงว่าจะเป็นการส่งลูกมาเป็นแพะบูชายัญ เหมือนคราวที่ส่งน้องสาว งูจังอีโป้มารับเคราะห์ รับกรรม จนต้องหลบไปอยู่ต่างประเทศ ถ้าผู้นำหัดเดินทำการผิดบริหารบ้านเมืองผิดพลาดจนเสียหาย ระวังประชาชนจะลงถนน จนต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศอีกคน
ผมว่าใจร้ายมาก ถ้าเป็น CEO ของบริษัทเนี่ยผมว่ายังลำบาก แต่นี่จะมาเป็น CEO ของประเทศเป็นผู้บริหารประเทศ ผมคิดว่าคนแรกที่ใจร้ายก็คือพ่อกับแม่ พอเข้าใจได้ ว่า ทำไมคุณทักษิณจึงอยากให้ลูกเป็นตัวคุณทักษิณก็ พัวพันกับคดี น้องสาวก็อยู่ต่างประเทศที่จะต้องหาทางทำอย่างไรที่จะให้กลับเข้ามาในประเทศ แล้วก็มีธุรกิจอยู่ในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและของครอบครัว นี่ก็คือสไตล์ทักษิณแหละ พยายามเอาคนในแวดวงเข้ามาเป็นนายก เข้ามาเป็นรัฐบาล เมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยไปเอาลูกสาวแล้วบังเอิญลูกสาวคนนี้ก็อยากที่จะเป็นนายกด้วยก็เลยเหมาะกันระหว่างพ่อกับลูก ผมคิดว่าพ่อก็ใจร้ายที่ลูกยังไม่พร้อม เหมือนกับมะม่วงยังไม่สุกแล้วคุณก็บ่มแก๊สขณะที่ยังบ่มแก๊สอยู่ยังไม่ทัน ขึ้นมาไหนเลยคุณก็ เอามาใช้งานซะแล้ว ผมคิดว่าผมจะต้องดูหลายเรื่องมากเลยถ้าจะให้มาเป็น CEO ของประเทศหรือเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่งผมต้องดู IQ ของลูก สองจะต้องดู EQ การควบคุมอารมณ์ การมีวุฒิภาวะ และอันที่สามคือ MQ ก็คือ moral ก็คือเรื่อง จริยธรรม เรื่องธรรมาภิบาลเรื่องความเข้าใจ ในเรื่องของความเป็นไปของสังคมที่จะทำไงให้ประโยชน์กับสังคม สำคัญกว่าประโยชน์ของตัวเอง ผมคิดว่าต้องประเมิน แม้จะเป็นลูกก็ต้องประเมินอย่างนั้น แต่คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนมีกรรม มีลูกหลายคน แต่ว่าลูกแต่ละคนเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง IQ เพราะมันมีข่าวคราวแล้วก็มันก็พิสูจน์กันมาเยอะแยะเลย ว่ามีปัญหาเรื่องการสอบเข้ามีปัญหาเรื่องการ เรียนหนังสือ เรื่องการทุจริตในการสอบ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณทักษิณ คงจะ เป็นเวรเป็นกรรมหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีปัญหา
เริ่มต้นฮะปรากฏว่า ท่านพุทธอิสระนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าหลวงปู่พุทธอิสระนะครับระบุว่า ยังไม่ทันได้ถวายสัตย์ปฏิญาณก็มีการจ้อง นะฮะ กฐินเสียแล้ว ว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับเงาของคุณพ่อทักษิณนะตอนนี้ก็ถวายสัตย์ไปเรียบร้อยยังไม่ได้ถวายสัตย์สิในขณะที่มีข่าวแว่วๆว่าหลังจากการถวายสัตย์ปฏิญาณ มีคน หลายคนนะเตรียมจ้อง นะครับ กฐินถวายสังฆทานท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของตระกูลชินวัตรนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอะไรกันยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับมีเหตุอะไรจะต้องถูกจองกฐินพุทธอิสระบอกนะครับว่าจะพยายามนึกว่า เขามีประเด็นอะไรหยิบยกขึ้นมาเป็นเหตุให้ถูกจองกฐินกันบ้าง นะฮะ ถ้าหากมีก็คงไม่พ้นกรณีคนที่บ้าน คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาด่ากันให้แซแซด ก็คือ 1. นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่หาเสียงเอาไว้เมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้วแจกทันที นะครับแล้วไม่ต้อง ไปกู้แม้แต่บาทเดียว แต่พอได้เป็นรัฐบาลแล้วพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกว่าจำเป็นต้องมีการกู้ยืมเพื่อแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตวงเงิน 5 แสนล้านบาท จวบจนเวลานี้ผ่านมา1ปี ประชาชนยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียว ทั้งนี้ นะครับตอนหาเสียงก็ นั่งยืนนะฮะนอนยืนยันว่าจะไม่กู้นี่ก็เป็นประเด็นที่จะถูกจองกฐิน นะครับแต่หลังจากที่อุ๊งอิ๊ง นะครับได้นายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้ออกมาสัมภาษณ์สื่ออย่างประมาณว่า ถามหมาถามแมวซึ่งเป็นนักข่าว คนฟังก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะแจกหรือไม่ พุทธอิสระนะครับฟังเธอเล่นวลีพลิ้วไปพลิ้วมาแล้วก็ได้สรุปว่าแค่แจกก็คุก ไม่แจกก็คุก นะครับนี่ยังไม่รวมถึงสัญญากับประชาชนที่เอาไว้นะครับหากได้เป็นรัฐบาลค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันและค่าครองชีพลดทันที นี่ก็เข้ามา2ปีที่แล้วเข้ามาปีที่2แล้วทุกอย่างยังแพงขึ้นกว่าเดิม แต่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทย กลับเงียบกริบ นี่ก็อาจเป็นเหตุให้มีการจองกฐินได้เหมือนกันนะครับข้อ2นะเรื่องของหุ้น สนามกอล์ฟอัมพาย ที่เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์แต่มีผู้ใช้กลอุบายช่อฉนนะครับ เล่นแร่แปรธาตุจนกลายเป็นการสามารถนำมาขายให้กับตระกูลชินวัตรได้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะ นายกหญิงวัยละอ่อน ถือหุ้นถึง 30% ทั้งที่เจ้าของเขายกให้เป็นสมบัติของพระศาสนา นะครับแต่สุดท้ายก็ตกมาอยู่ในความครอบครองของทักษิณ 3. ปล่อยให้คนนอกเข้ามาแทรกแซงกิจกรรมทางการเมืองและการแต่งตั้ง รัฐมนตรีนะฮะแล้วก็เป็นข้อความที่โพสต์ขึ้นมาในขณะที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนะก็ยืนยันฮะ10 ปีก็ยังไม่สายงานนี้ก็จะมีการแก้แค้นเกิดขึ้น เรื่องของอุ๊งอิ๊งนะ <laughs> ผมเรียนหุ้นส่วนนะ นักวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นจตุพรไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิ ก็มีการประเมินนะบอกว่าเนี่ยเป็นไพ่ใบสุดท้าย แต่ธนพรนะอาจารย์คณะอะไรของเขาเนี่ยนะ เขาก็มาบอกว่าโอ้ยไม่ใช่ใบสุดท้ายหรอก ยังมีเอม ยังมีโอ๊ก นะฮะลูกเขาอีก2คน สามารถมาลงได้นะแต่โดนอาจารย์ธรรมศาสตร์ตอกหน้าเข้าไปบอก สองคนที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มีแคนดิเดตเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนอุ๊งอิ๊งเหมือนชัยเกษมเงอไปนะหลังจากปีบคุมหัวไว้รอบแล้วนะ ตอนนี้ อย่างที่ผมเรียน อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้น นะครับบางคนไม่พอใจโอ้ยอุ๊งอิ๊งมานี่เป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาไปหนักกว่าเดิมอุ๊งอิ๊งมาอีกเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น นะผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ก็ที่ผ่านมาผมเคยคุยเรื่องของการถวายคืนพระอำนาจให้กับหุ้นส่วนทราบแล้ว ส่วนใหญ่เห็นด้วยนะ ก็มีไอ้พวกโลกสวย บอกว่าไงฮะบอกโอ้ยอย่าให้พระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง จำได้ไหมฮะ บอกว่าไม่ควรมายุ่ง นะอินฟลูเอนเซอร์พิธีกรรายการ ไม่ควรมายุ่งไม่ควรมาทำดึงฟ้ามาต่ำ ก็ได้อุ๊งอิ๊งนี่ไง ดีแล้วไง เงียบเลยพวกที่บอกว่าไม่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 เงียบเลย รู้ไม่จริงพูดไปเรื่อย เงียบกริบเลย แต่ผมก็ยืนยันมาตลอดนะเศรษฐาไม่รอดหรอก ตามหลักกฎหมายไม่รอด แต่ผมก็พูดแบบนี้มาตลอดนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถึงแม้รอดไปเศรษฐาก็ไม่รอดอยู่ดีรัฐบาลนี้ก็ไม่รอดอยู่ดี เห็นไหมฮะ <coughs> เห็นหรือยังพอเศรษฐาไม่รอดเปลี่ยนมาอุ๊งอิ๊งเขาก็จะปรับไปปรับมาก็จะปรับมาที่เดิม แต่สุดท้าย เรากำลังเห็นจุดจบเร็วขึ้นแต่คนไม่เข้าใจการเมืองโอ๊ยอะไรวะมาอีกแล้วเหรอหนักกว่าเดิมอีก นะครับ เรื่องนี้มันกำลังสนุกนะผมเรียนหุ้นส่วนนะกำลังสนุกไม่ใช่สนุกธรรมดาสนุกมาก นะครับสนุกเรื่อยๆ นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ยังจะมีเกมต่อ นะที่ไปอีกนะเกมต่อที่ไปอีกเนี่ย จะเป็นเรื่องของส่วนตัวอุ๊งอิ๊ง นะครับอย่างที่ หลวงปู่พุทธอิสระท่านพูดเนี่ยที่ท่านเขียนมาในโพสต์นะฮะก็ถูกขั้นนะตอนนี้แต่ไม่ใช่เจ้าใดเจ้าหนึ่ง นะฮะทุกเจ้าสหบรรดา มุ่งหน้า เข้าสู่การ จัดหนักซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศทุกสำนัก นักวิเคราะห์ในประเทศไทยทุกเจ้าทุกสำนักก็วิเคราะห์ตรงกันว่าอยู่ไม่รอดแน่นอนอำเอ๋ยอำนาจเอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือมีอำนาจแต่ใช้ไร้คุณธรรมในกำมือแล้วอย่ายื้อหอบหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตราเสือก็ติดปีกกล้าไต่ฟ้าเหินอานุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยิน คือประเทศไทยใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่เรื่องร้ายๆแพร่กระจายไปทุกที่ คนดีมีค่าแค่ดอกไม้ในที่ลับตา สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง กำลังพัดผ่านทายท่า พลังความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อความดี ร่วมเป็นแรงใจเพื่อให้คนดีไม่สิ้นหวัง เราจะเคียงข้างกันทุกก้าวย่างนับจากนี้ คนดีต้องไม่เดียวดายตราบลมหายใจยังมี เราจะร่วมสร้างค่านิยมแห่งความดีด้วยกัน มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา มือจับมือใจประสานใจ นี่คือสายใยแห่งการแบ่งปัน เป็นดังสัญญา จากคนใต้ฟ้าเดียวกัน จุดหมายสำคัญ นั่นคือความดี แม้โลกยุคใหม่จะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลง แต่เรายังคงหยัดยืนแต้มแต่งแผ่นดินนี้ อย่างรากเติบโตอย่างมั่นคงในนามดอกไม้แห่งความดีเบ่งบานเพื่อโลกใบนี้แม้อยู่ในที่ลับตา